งบประมาณ300อ่ะเหมือนหมูกระทะชุดหนึ่งอ่ะเท่ากับหมูกระทะชุดหนึ่งแหละ แต่ว่าหมูกระทะเราไม่ต้องทำอะไรไง มาก็ ตั้งเตากินได้เลย ง่ายหมูกระทะ แต่มันไม่ได้อรรถรสเหมือนเรากิน ขนมจีนเนาะแม่นะ มันอร่อยอ่ะง่ายๆมันอร่อยอ่ะ ขนมจีนอ่ะอร่อยไม่อร่อย อยู่ที่น้ำยา
ใช่น้ำยา
ขนมจีนกินกับมาม่ายังอร่อยเลย ขนมจีนกินกับอะไรทุกอย่างแก้มเหล้านี่ <laughs> อร่อย มันก็ไม่ต่างจากแกงไก่หรอกงานขนมจีนนะ
เขาจะมาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนี่ ส้นตีนไก่ กึ๋นไก่ เนื้อไก่อ้ำ เรามาเจอนี่ ฮะ มาถ่ายวิดีโอ นี่ครับผมสมชายสมชายอุ้ยกระชาย เมียไม่เล่นก็เล่นคนเดียวแหละครับผม ผมกับบ้า เมียผมเขาก็ว่าผมบ้าผมยอมรับว่าผมบ้า ถึงบ้าก็น่ารัก นะแม่เนาะ ถึงป้าบ้าป้าก็น่ารักเนาะ กระชาย20 บาทใส่แม่ให้หมดเลย ใส่ทั้งงงทั้งเงาใส่ทั้ง อะไรไปเลยตำ ตำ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  ทำทรงผมมาใหม่เป็นไงเป็นไง บ้า ส่งบ้าส่งบ้า เครื่องมีแต่เครื่องนั้นเลย อันนี้ไม่ต้องตำ อันนี้ไม่ต้องตำ ลงเตา ลงเตาก่อน ที่รักก่อเตาถ่าน แม่หันพัดลมมาก่อนมาเป่าเตา หันมา โดนตากูเต็มๆเลยฝุ่นเข้าตา
<laughs>
โดนเธอโดนใจโดนใจเธอ ตำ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  ตำให้แหลกนะครับกระชาย ตำให้มันแหลกแต่ตอนนี้มันยังไม่แหลก แค่ตำแค่นี้หอมแล้ว
อยู่ในจานเนี่ย
อ๋อ มันเล่นมุกแล้วมันบอกว่าหอม นี่มันบอกว่าหอมนั่งซอยหอมอยู่ เดี๋ยวก็เมี่ยนก่อนทำขนมจีนซะเลยเนี่ย โอ้โหเมาตา ทำไม่เก่งหรอกขนมจีนอ่ะแต่ ไอ้น้ำยาพอทำได้ มันไม่ต่างจากแกงไก่แกง ฟักทองหรอก แค่ใส่เพิ่มก็คือกระชายเปลี่ยนกลิ่น ให้เป็นน้ำยาขนมจีน แล้วก็มันก็ผสมหลายๆอย่างนะแกงฟักทองกับแกงไก่ แกงไก่บ้านเราแค่ไม่ใส่กะทิเฉย อันนี้ว่าใส่กะทิ แกงเปลี่ยนต้มไก่ถ้าคนทำไม่เป็นนะต้มไก่ ถ้าต้มไก่เป็นปุ๊บใส่